สัญญาณไฟแดงมาแล้วครับ รถตู้เอาทำยังไงครับผม ชิดซ้ายครับ คิดว่าจะเลี้ยวซ้ายครับที่ไหนได้ครับผม อ่า ทางปลอดภัยครับขับไปข้างหน้าต่อได้เลยนะฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ขับรถออกมาทำงานนะครับ เป็นปกติเช่นเคยนะครับผม นะฮะ วันนี้นะครับจะมานะแนะนำวิธีการขับรถนะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ โดยการ ผ่าสัญญาณไฟแดงนะครับผม การผ่าไฟสัญญาณไฟแดงแบบอย่างไรให้ปลอดภัยนะฮะ เรามาดูกันนะครับผม นะฮะ เริ่มเลยนะครับ ก็จะมีรถคันข้างหน้านะครับเป็นรถตู้นะครับผม นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ขับปกติครับผม ข้างหน้าก็เป็นสัญญาณไฟเขียวนะครับ สักพักหนึ่งนะฮะ สัญญาณ ไฟเขียวจะหมดไปครับสัญญาณไฟแดงกำลังเริ่มนะฮะ สัญญาณไฟแดงมาแล้วครับ รถตู้เอาทำยังไงครับผม ชิดซ้ายครับ คิดว่าจะเลี้ยวซ้ายครับที่ไหนได้ครับผม อ่า ทางปลอดภัยครับขับไปข้างหน้าต่อได้เลยนะฮะสำหรับรถตู้คันนี้นะฮะ คันที่สองนะครับมอไซค์ครับ ทางโล่งปลอดภัยครับ ขับผ่านไปได้เลยครับไม่ต้องรอสัญญาณไฟ ไม่ต้องเสียเวลาครับในการรอนะครับ นะฮะ อ่ามีรถมานะฮะ ด้านขวามือนะครับเป็นสัญญาณไฟเขียวครับ ก็จะมีรถนะครับ ข้ามมาผ่านมานะฮะ สักพักหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็มีรถเข้าซอยครับ คันที่สามนะครับผม ทางโล่งปลอดภัยแล้วฉันไปแล้วนะฮะ ไม่รอแล้วนะฮะ เสียเวลาในการรอนะครับ คันที่สี่ครับไม่รอเช่นกันนะครับเบื่อไฟแดงนะฮะ นานจังนะครับไปแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับก็เป็นไฟเขียวนะครับไฟเขียวเริ่มแล้วครับผม รอนิดรอหน่อยก็ได้นะครับทุกคนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการขับขี่นะครับผมและก็ไม่ผิดกฎจราจรด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบอ่า อ่าผ่าไฟแดงนะฮะ อย่าลืมนะครับจิตสำนึกเรามีนะฮะ รักษากฎจราจรด้วยนะครับสวัสดีครับ